พี่น้องมันผักลืมผัวพุ่นนะ กินได้แล้วนี่ งามคักเนาะ เก็บเอากำก่อนพุ่น ผักงามคักงามแน่ผักลืมผัว มันออกนะ ออกโพดออกโพ กินสดๆแซ่บด้วยพี่น้องนี่ เนี่ยสูเบิงจ้ะ เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลย แซ่บและมีเก็บเอากำหนึ่งเบาลาย งามคักงามแน่เนาะ ลืมผัว งามสุเบิงจ้ะงามคักงามแน่ โอ้เล่นน้ำแจ๊บแจ๊บแจ๊บอยู่พุ่นน่ะ พุ่น ให้แม่มาเก็บเอาผัก อันนี้พ่อมมันนี่พุ่นนะ โอ้งามคักพี่น้อง ผักกาดอยู่ข้างห้วย เก็บเอาผักกาดอีกจังน้อยก็พุ่นนะงามงาม ผลซ่อน เก็บก่อน ก็ได้ไปลวกพี่น้องจ้ะ ผักหน้าหนาว อันบ่ค่อยมีดอกพี่น้องจ้ะอันนี้มันอยู่ข้างห้วยมันเลยงามมันเลยได้เก็บ กวางตุ้งป่าปะคนเอิญ แต่ที่จริงเพิ่นก็มีซื้ออยู่ดอกพี่น้องเพิ่นพาเอิญก็เอิญน้ำเพิ่น ที่พ่อตอนไปเก็บอยู่อันหลังบ้านแม่ป้าโอ้ยมันขึ้นเนาะ ไทยอันเป็นโน่นๆนะพี่น้องจ้ะ สุปีสุปี โอ้ย งามงามงาม ต้มใส่กระดูกหมู บ่มีแล้วเด้พี่น้อง <laughs> มันหนาวแล้วเนาะ อืม ไปกลิ่นน้ำตับตามตับตามจุพุ่น เด้อพี่น้องมาเก็บผักน้ำยายแม่ อืม ใส่ถุงมือ เอาใบแก่ๆมันออก พอได้ไป นี่พุ่นนะนี่ พอแล้วล่ะ มันบ่ทันได้ยาว จุกข้างห้วยนะพี่น้องนี่ พอได้ไปต้มใส่กระดูกหมูนี่ แดดแดดเด้พี่น้องนี่ แดดออกมาเหรอมันเหรอนี่ เบิ่งข้างบนมีบ่ บ่มีดอก ในมุมนั่นเด้ย่างไปเบิ่งนี่ก่อน บ่มี ไม่ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพักหน้าหนาวพี่น้อง <laughs> หามุมมาอยู่ใส่กระเป๋าไว้ ผักอันนี้พี่น้อง ขอยบ่ได้เอามีดมาจิ้มเนาะ นี่ บ่ได้เอามีดมาจิ้มเอาพุ่นนะเพิ่นขึ้นตัวนี้ เพิ่นอยู่ข้างห้วยเนาะพี่น้องจ้าพวกนี้พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะตะกองงามๆนี่ดอกพุ่นนะนี่ อันผักอิหยังพุ่นละข้อยก็ลืมซื้อเพิ่น สิบอกบ่ได้เก็บโดนแล้วเนาะพี่น้องจ้า มาหาเลาะเบิ่งพุ่นมันหัวแต่สิขึ้นนี่กินได้เด้อพี่น้องนี่ กินสดๆเฮ็ดสลัดกินมันแซ่บนี่ ไปหาเบิ่ง ทางพุ่น ต่างมาหายางเลาะเล่นพี่น้องจ้า ยายแม่หาเลาะเล่นคู่มือละยายแม่สูบอากาศ หาเห็ดหาผักหาหยังกะว่ากันไปมีหยังให้เก็บก็เก็บ ก่อนที่งามแค่นี้ ยอดเดียว โอ้แดดคักนี่ คุณนะ น้อง ผักต้มใส่กระดูกหมูแล้วมัน ผักป่าปลอดสาร โอ้ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้อง อ๋อแดดส่อง มืดอื้อคืออยู่ ลงไปเพิ่งทางคุณดู เลาะมานำยายเมเด้อพี่น้องจ้า <laughs> มาเก็บ คุณนะงามงามพุ่น โอ้ได้กินผักแซ่บแล้ว คุณนะงามคัก ปาดก่อนนี้ไหมงามแท้ โอ้ ดอกยอดคนนี้ กินผักน้ำหกน้ำหวยอย่างสิแหละพี่น้อง ยังว่าดีได้ยังพอได้หาได้เก็บออกได้เก็บกินอยู่นาหนาวใบตองโล้นเบิดแล้วเด้นี่ มันยังมีผักให้เก็บอยู่ เอายอดอันนี้ไปเฮ็ดน้ำชาก่อนนี่พี่น้องกินได้คือกันนะพี่น้องนี่ ดอกสลัดนี่นี่เขาจะเอาไปเฮ็ดชา อิหยังก็เอ่อ ตระกูลเดียวกับตำแย่ล่ะอันนี้ค่ะบ่ดาดมือพี่น้อง นี่เขาสิไปลวกกินก็ได้ผัดกินก็ได้ ไปเฮ็ดซ่าดื่มก็ได้ มันสิมีสีชมพูพร้อมมีหลายสีตัว ตัวนั้นนี่อันเอียงก็เพิ่นเอิ้น พี่ลาบพี่ลาบนี่แหละก็ก็ลืมซื้อเพิ่นแล้วมีแต่ลืมเหรอยายแม่ บ่ได้เก็บผักโดนแล้ว <laughs> มื้อนี้มาหาเลาะ มานอยู่ดอกคนก่อนึง เด้อพี่น้องมาเก็บผักน้ำยายแม่ นี่ เอาไปต้มใส่กระดูกหมูไปลิใบเพิ่นแก่เพิ่นออก เอาใบอ่อนๆเพิ่นเอายอดอ่อนๆเพิ่นนี่พี่น้องนี่นะ งามอยู่เด้ อืม เบิ่งอีกก่อน ผักป่าปลอดสารพี่น้องจ้า อืม ถ้าไม่หาเก็บกินไปจังซี่แหละ ย่างไปด้วยกันน้ำห้วยน้ำห้องนี่แหละพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องจ้าเนาะทางนี่โอ้โดนแล้วได้ตะพุ่นนะตั้งแต่ผักออกพุ่นอ่ะ มันมันก็เบิดยามพุ่นแล้วเนาะมันกำลังสิเริ่มออกอีกแล้ว ให้หายหนาวเอ้ยบิดหนาวก่อน อืมบิดหนาวซะก่อน อันนี้มันกำลังไอ้ สิหนาวอยู่ อืม แต่ผักกำลังกำลังขึ้นพี่น้องผักนี่ ผักกำลังสิขึ้น ผักกำลังจะออกเพราะมันอยู่ห่วยเนาะแต่ก็หิมะลงก็ตายเบิดนั่นแหละผักซุ่มมุนนี่พี่น้องจ้ะ หิมะลงก็ เรียบร้อยเบิดแหละ บรรยากาศเนาะพี่น้อง บอกก็บอกเนาะพี่น้องคันเฮาศึกษา เฮาบ่อึดผักกินเนาะพี่น้องอยู่น้ำปลาน้ำดงนี่มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นพุ่นน่ะกำลังขึ้นพุ่นหลายโพดพุ่นแม่นเบิดนี่กินได้เบิดนั่น watercress นั่นกำลังขึ้นพุ่นน่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ขอยสิพามาเก็บพี่น้อง wintercress บ่แม่นเด้อ watercress wintercress ก็กำลังขึ้นนี่ นี่นี่น้อยนี่ นี่ watercress wintercress ก็มี watercress wintercress อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม เฮาศึกษาบ่อึดผักกินดอกพี่น้องจ้าเห็นบ่ยายแม่ได้มื้อนี้ได้ตั้งหลายแล้ว อยากไปเบิ่งมุมนั้นพี่น้องค่ะบ่มีล่ะ เอาไปหมกใหม่ น้ำมันที่บกผักมันกำลังสิขึ้น บ่มีพี่น้องจ้ะบ่มีก็ออกไปเนาะ ได้ตื้มกันกำนึงเบิ่งอีกก่อน ปุ่นน้ำหัวแต่สีนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ้าพามาหาเลาะเบิ่งผักจ้ะ ได้ผักอันนั้นแน่ผัก ลืมผัวแน่อิหยังก็ผักลืมผัวเอิ้นเอิ้นโฟกับบิลวิลเหรอ แน่กับจักผักยังจักผักยังหั่นล่ะเก็บเอาผักยังกินได้เนาะพี่น้องมันมีขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องขอสิพาหมุนขึ้นไปเทิงหมุน พาหมุนไปเทิงพุ่นมันเบิดแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง เนี่ยเราพักคอยมันเลยใส่กระเป๋าอยู่กับนึงนี่อันนี้ ขึ้นไปเบิ่งทางพุ่นนี่มีบ่ หมุนขึ้นไปนำกัน ผักติ้วเพิ่นกำลังขึ้นถึงแดดพี่น้อง ยังสุเบิ่งมาเก็บดอกในผักกาดที่เขาเก็บมาดอกเพิ่น ผักติ้ว บ่มีละเบิดเท่านี้แล้วพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้ว ฮาดแล้วก่อนี่ กินตะเค็ดก่อนี่พี่น้องจ้า อืม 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 ผักวินตะเค็ด อืม เด็ดเอาสิแล้วมันจังได้ปงได้เก็บอีกบัดนา เพราะว่ามันบ่ได้ให้เป็นลำเนาะ ต้นกอหนึ่ง อืม อืม งามครับ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนี่นี่เอ็นตัวผู้พี่น้องนี่ ไปเฮ็ดยานั่งกันค่าได้แกงหน่อไม้ งามไหม เอ็นยืดตัวผู้ อืม เจ็บชุกพัก ก่อนนี่งามด้วยกัน มันก่อนนี่ ก่อนพี่น้อง เก็บไปพาไปเฮ็ดยานั่ง บ่ค่อยมีหรอกมันหนาวแล้ว ต้นก็กินได้เด้อนี่พี่น้องบ่เก็บเพราะว่าเพิ่นแก่แล้วต้องเอายอดอ่อนๆอิหยังก็มักมาลิ้นนี่แหละก็ลืมชื่อเพิ่น พุ่นน่ะ งามงาม งามคักงามแน่ ปาด หาเจ้าสู้ ขึ้นใหม่ๆเด้อนี่พี่น้อง นี่พุ่นน่ะ เอาก่อน เก็บทุกผักที่กินได้ อืม ผัก พุ่นน่ะ ไปลวกพี่น้องจ้ะ เป็นสมุนไพรดีมาก ไปลวกกิน ฝรั่งเขาเจ้าให้กินสดตัวเฮ็ดสลัดตัวพี่น้องนี่ ยายมีเอาไปลวกเอาพ่อเรานี่ มาหาเก็บทงหน้านี่หุ่น ห่วย มันเหมือน อยู่ใกล้ห่วยพี่น้องมันก็ออก โอ้พ่อแล้ว ก็ไปลวกกิน ยักย่างลัดหวยไปไปบุหรี่ในบ้านแล้วบัดนี้ อืมมึงไงพี่น้อง เก็บเอาเป็นนี่ก่อน อันนี้นี่อัน wintercress นี่พี่น้องนี่อันจังสิ wintercress นี่ เป็นก่ออยู่ ไปแกงไปอ้อม มันบ่ทันได้เป็นลำ ผักหนาหนาวก็บ่คิด บ่ฝันว่าเขาสิมาพ้อสิได้เก็บอีก อืม ก้านเพิ่นจะเหนียวพี่น้อง แต่เฮาไป ต้มไปแกงโดนๆไข่อยู่นี่ อืมบ่คิดว่าสิได้เก็บ ปินเตอร์เคส เก็บไว้กัน เก็บตะใบเพิ่นจังอ่อน แม่นเบิดเด้นี่ ยังบ่เป็นลำอยู่นี่ หลายอยู่พี่น้อง มันเป็นกอน้อยๆอยู่นี่มันยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ เราก็ได้ไปแกง กันผักดีตื้มกัน กอนี่ไหม ว่ามันย่ามผักที่แต่เพิ่นออกเนาะพี่น้อง <laughs> ไปห่วยซุ่ม พูดนะ แม่นเบิด ก็ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ผักหน้าหนาว นั่นก็เก็บไปผักปลอดสาร พุ่นน่ะรอพุ่นละบัดนี้ฮ้อนพุ่นละ ผักฟันสิงโตสายพันธุ์นี่แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแห้งคักนี่ นี่ นี่ สายพันธุ์ ใบสร้อย นี่ นี่คือสายพันธุ์ใบสร้อยพี่น้องจ้ะ นี่ ฟันสิงโต